สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงต้องเก่งแค่ไหนถึงจะเทรดแล้วกำไรนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าการเทรดเนี่ยถือว่าเป็นทักษะอย่างหนึ่งนะครับ ต้องอาศัยเวลาการฝึกฝน ความพยายาม การหาความรู้ประสบการณ์ต่างๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งเพื่อที่จะได้ผลลัพธ์ก็คือกำไรในระยะยาวนั่นเองนะครับ โดยความสามารถของระดับความสามารถของแต่ละคนนะครับ แต่ละเทรดเดอร์เนี่ยมันก็มีระดับของมันอยู่นะครับ ถ้าใครเก่งมากก็กำไรมากใช่ไหมครับ หรือว่าเก่งน้อยก็กำไรน้อย หรือบางคนเนี่ยไม่เก่งขาดทุนนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละคนนั่นเองนะครับ อย่างเราๆทั่วไปเนี่ยนะครับ อย่างผมก็ได้นะครับ คือยอมรับว่าผมอะไม่สามารถสู้แบบ Warren Buffett ได้ หรือว่าไม่สามารถแบบวิเคราะห์ Macro ได้อย่าง George Soros หรือว่า Quant เทพอย่างเจมส์ไซมอนอย่างเงี้ยนะครับ บุคคลเหล่านี้เขาทำกำไรได้อย่างมหาศาล ซึ่งเขาเป็นคนที่ต้องบอกว่าเก่งศึกษาเรียนรู้แบบ แล้วก็แถมยังแบบอาจจะมีพรสวรรค์เข้ามาพ่วงเกี่ยวด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันทำให้หลายคนเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยวิ่งเท่าไหร่ก็ไม่ตามไม่ทันสักทีนะครับ ให้เกิดใหม่ก็ตามไม่ทันนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับ ความสามารถเนี่ยมันขึ้นอยู่กับนักลงทุนของคนนั้นนะครับ แต่ว่าสำหรับคนทั่วไปนะครับ รวมถึงผมเองเนี่ย ผมแค่พอใจที่ว่าเราไปอยู่ในโซนที่มันกำไรนะครับกำไรแบบต่อเนื่องมั่นคงอย่างเงี้ย ผมว่ามันก็โอเคแล้วมันก็เพียงพอที่บอกเรียกตัวเองได้ว่าประสบความสำเร็จได้นะครับ คือไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนล้านอะไรขนาดนั้นนะครับ คือขอแค่แบบโอเคเทรดแล้วมันกำไรต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับ ติดต่อกันแหละทุกปีต่อเนื่องมาเนี่ยก็ก็เพียงพอแล้วผมก็ถือว่าแบบ success แล้วนะครับ โดยกราฟที่ผมนำเสนอเนี่ยผมได้เอามาจาก TED Talk นะครับเขาพูดถึงการฝึกภาษา ซึ่งกราฟเนี่ยมันปิ๊งไอเดียผมมาเลยว่าเฮ้ยมันเหมือนการเทรดเลยนะครับเขาบอกว่าตัวคลิปนี้ผมให้เครดิตก่อนนะครับ มาจากตัว TED Talk ของที่ชื่อว่า One Simple Method to Learn Any Language นะครับ ซึ่งสามารถไปดูได้นะครับ คือเขาบอกว่ากราฟเนี่ยมันคล้ายกับการเรียนภาษานั่นเองนะครับ แกน y เนี่ยนะครับ แกนแนวตั้งเนี่ยเป็น skill level ต้องเป็นระดับ skill นะครับ แล้วก็แกน x เนี่ยเป็นเวลาเป็นเวลา ส่วนกราฟตรงตรงกลางนะครับคือคือกราฟที่นะครับ ตรงที่เป็นผลลัพธ์ที่ได้สำหรับคนที่ สามารถไปเลยจุดโซนสีแดงขึ้นไปอะครับ คือเหมือนกับการเรียนภาษานั่นเองนะครับ คือถ้าคนพูดได้เนี่ย เขาก็จะพูดได้ พอ พอถึงในระดับหนึ่งอะ ในระดับหนึ่งอะ ก็ถือว่าเป็นคนที่พูดได้แล้ว สื่อสารได้แล้ว ส่วนจะเก่ง พูดเก่ง หรือว่าแบบใช้คำได้แบบสละสลวยมากแค่ไหนเนี่ย อันนี้ก็เก่งขึ้นไปอีก และใช้เวลาการเรียนรู้ที่แบบไกลขึ้นไปอีก อย่างเงี้ยนะครับ ส่วนคนที่แบบไม่ได้ครับ พู เรียนเท่าไรก็ไม่ได้ เรียนแทบตายยังไงก็ไม่ได้ ใช้เวลาแทบตายก็ ก็ยังไม่ได้อะ คือ คือเส้น เส้นล่างนั่นเองนะครับ คือตอนนี้เห็นไหม มันไม่สามารถข้ามเส้นสีแดงนี้ไปได้ ข้ามโซนสีแดงไปได้ โซนสีแดงหมายถึงเนี่ยแบบคนที่แบบยังไม่สามารถพูดภาษาได้สักที ต่อให้แบบเรียนแทบตายก็เหมือนแบบเรียน เรียนในระบบ เอ่อ โรงเรียนทั่วไปอะครับ คือเรียนแบบ สิบยี่สิบ ปีเนี่ย ก็ยังแบบสื่อสารกับฝรั่งไม่ได้นะครับ แตกต่างจากคนที่แบบไปต่างประเทศปีเดียวพูดได้แล้ว แต่ถามว่าเขา เขาเก่งไหม เขาแบบเป็น เป็นแบบพูดแบบ fluent เลยไหม อันนี้ก็ยังไม่ใช่ ต้องใช้ระยะ ระยะเวลาฝึกฝนต่อ ซึ่งก็เหมือนกัน ถ้าแบบคนที่แบบไปถูกทาง ไปถูกทางนะครับ คือไปถูกทางเนี่ย เขาแค่ปีเดียวแล้วปุ๊บ แล้วถ้าเขาศึกษาต่อนะ เขาไปได้แบบ โอ้โฮ ไกลเลยนะครับ คือแบบ แล้วก็แต่ว่าถ้าคนไปผิดทางเนี่ย มันก็จะติดกรอบอยู่ในโซนสีแดงเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ ต่อให้เรียนแทบตายแค่ไหนเนี่ย ก็ยังติดกรอบตรงนี้ไปได้นะครับ ซึ่งมันก็เหมือนการ การเทรดนั่นเองนะครับ ผมก็ เอ่อ ปิ๊งไอเดียว่า เฮ้ย มันคล้ายกับการเทรดนะ นะครับ คือแกน X เป็นแกนเวลา แล้วก็แกน Y เป็นแกน เอ่อ อ่า ระดับความสามารถใช่ไหมครับ ถ้าเหนือกรอบสีแดงออกไปเนี่ย มันแปลว่าสามารถทำกำไรได้แล้ว ส่วนใครที่แบบเก่งมากขึ้นไปอีกอะ เขาก็จะ up skill ขึ้นไปตัวเองเรื่อยๆๆๆๆๆนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ จนมันสามารถทำกำไรได้แบบ โอ้โฮ ถึงในระดับหนึ่งเลย อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งนะครับ ผมก็ยกตัวอย่างนะครับ เส้น เส้นสีเหลืองด้านล่างเนี่ย มัน มัน มันสะท้อนให้เห็นถึงแบบคนที่อยู่ในตลาดมานาน แต่ว่าศึก ฝึกฝนหรือว่าศึกษาผิดทางเนี่ย มันทำ อาจทำให้ติดอยู่ในกับดักวังวนนี้ ในโซนนี้ทำให้ยังไม่ทำกำไรได้สัก สักทีหนึ่งนะครับ มันคอยมีอุปสรรคต่างๆเนี่ยฉุดรั้งของเราไว้ไม่ให้ขึ้นไปสู่โซนที่มันทำกำไรได้สักทีนะครับ อย่างเช่นแบบศึกษาไม่พอ ไม่มากพอ ไม่จริงจัง เดินทางผิดอย่างเงี้ย อันนี้ก็ทำให้แบบเสียเวลาได้เหมือนกันครับ ท้อเงินทุนหมด อายเจอกูรูปลอมเนี่ย อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่แบบทำให้แบบฉุดรั้งของเราไว้นะครับ สิ่งเหล่านี้มันเหมือนคลื่นน้ำทะเลเนี่ย ตรง ตรงโซนสีแดงนะครับ มันคือคลื่นที่แบบคอยซัดเข้ามา แต่ว่าถ้าเราข้ามโซนสีแดงไปได้เนี่ย เราแบบสามารถแบบไปได้ไกลเลย ไม่ ไม่สามารถข้ามไปสู่โซนที่ทำกำไรได้ บางคนติดอยู่ในโซนนี้นานมากนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยตลอดชีวิตเลยก็มีนะครับ ส่วนเส้นสีเหลืองด้านบนนะครับ แสดงถึงคนที่สามารถฝ่าฟันอุปสรรคได้อย่างรวดเร็วจนสามารถขึ้นไปสู่โซนที่ทำกำไรได้นะครับ พออยู่โซนที่ทำกำไรได้แล้วเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของบุคคลนั้นแล้วว่า จะไปต่อได้อีกไกลแค่ไหนนะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ โซนที่สามารถทำกำไรได้เนี่ยมันคล้ายกับว่าวที่ติดลมบนนะครับ มันสามารถลอยตัวบนฟ้าได้เอง ไม่แกว่งไปแกว่งมาเหมือนกับตอนแรก ๆ ที่เจออุปสรรคอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับ คือผมแค่อยากจะบอกว่าเราเนี่ยบางทีเนี่ยไม่ต้องแบบ เอ่อ เพราะว่าบางคนไม่เหมือนกันนะครับ คือปัจจัยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ขอแค่เราไปในถึงโซนใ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 นเส้นทางการเทรดเนี่ยนะครับ ขอแค่เราไปถึงโซนที่มันแบบทำกำไรได้ แค่นั้นเรียนรู้ให้มันถึงโซนที่แบบทำกำไรได้ มันมันก็เหมือนเรียนเรียนภาษานะครับ ขอแค่เรียนภาษาจนจนถึงโซโซนที่แบบไปต่อได้ตัวเองได้แล้วนะครับ คือแบบสื่อสารรู้เรื่อง แล้วก็แบบสามารถฝึกฝนต่อด้วยตัวเองได้อย่างเงี้ย มันมันก็เพียงพอแล้ว เพียงพอแล้วต่อการแบบเส้นทางการเทรดนี้นะครับ ก็เอ่อขอแค่ให้คนธรรมดาทั่วไปนะครับ ไปในถึงโซนที่ทำกำไรได้ก็เพียงพอต่อการอยู่รอดในตลาดระยะยาว เราไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดนะครับ เพราะว่าโลกการเทรดนะครับ คือมันไม่มีที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม นะครับ มันไม่มีแบบจัด rank ให้เรานะครับว่าเราเราเทรดได้ที่เท่าไหร่นะครับ ขอแค่ทำกำไรได้ในระยะยาว ก็เพียงพอแล้ว อันนี้อันนี้ผมย้ำย้ำว่ามันเพียงพอแล้วจริงๆ ผมถือว่าใครที่ทำกำไรได้ในระยะยาวเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการเทรดแล้วนะครับ คือสามารถเป็นเป็นเทรดเดอร์ที่สามารถเป็นมืออาชีพที่สามารถสร้างกำไรได้อย่างแบบยั่งยืนแล้วนะครับ ส่วนจะแบบใครจะปั้นพอร์ตให้มันสวยหรูแบบอันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับเอ่อความความอยากต้องการของแต่ละคนแล้วนะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็โอเคเทรดกำไรแล้วก็เอาไปเลี้ยงชีพอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับ ก็คลิปนี้ฝากหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทางเพจทางทางช่อง Lucid Trader ของเราด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โชคดีในการเทรดทุกท่าน สวัสดีครับ